ครับมาดูช่างก็ทำบั้งลันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับนี่ครับ ทำ เลื่อยทำเป็นรูระบายอากาศนะครับนี่ครับ นี่ครับ เอาไฟตัดเป็นแฉก ตัดเป็นแฉกสี่เหลี่ยม
ว่าว่า ว่าชาติว่า
ตัดเป็นแฉกสี่เหลี่ยมแล้วก็
โอเคมีอะไรร้องนะ
เอาไฟลน เอาไฟลนแล้วก็พับลงครับแล้วก็ตัดตรงมุมมันหน่อยเก็บมุมหน่อยเป็นรูระบายอากาศครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ส่วนตรงปลายอีกด้านหนึงก็ทำนี่ครับ ตัดตัดเฉียงๆหน่อยครับตรงปลายอีกด้านหนึงตัดเฉียงๆหน่อย สำหรับใส่ลิ้นนะครับนี่ครับ สำหรับใส่ลิ้นมัน นี่กำลังตัดทำเป็นรูระบายอากาศเก็บมุมหน่อยครับ มันสวยงามนิดนึง เก็บมุมมันสวยงามนิดนึง นี่ครับ ทำบั้งลันง่ายๆครับ แต่ก่อนก็ทำจากไม้ไผ่ครับทุกวันนี้ไม่มีแล้วไม้ไผ่ทำยาก ทำจากท่อ PVC ง่ายสุดแล้วครับ เป็นการพัฒนาจาก เอ้บั้งลันที่ทำจากบั้งไม้ไผ่อีกทีนึงครับ เป็นการต่อยอด อันนี้ก็หาลิ้นมาใส่ อันนี้ก็ ตัดเป็นแฉก
อย่าลืมเตรียมเลย
เฉียงเฉียงไว้ แล้วลิ้นใส่ บั้งลันจากท่อ PVC ครับ ครับวันนี้เป็นขั้นตอนการทำลิ้นนะครับ ขั้นตอนการทำลิ้นครับเอาขวดขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำมันร้อน อย่าแข็งมากนะเพราะเดี๋ยวมันดันก็ไม่ได้ครับเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ดันเข้าไปมันเข้าได้แต่มันออกไม่ได้นะครับพอเราใส่ลิ้นเข้าไป ลิ้นเฉียงเฉียงเฉียงเข้าไปข้างในครับ ไม่เห็นมืด เนี่ย ลิ้นลิ้นเฉียงเข้าไปข้างในครับพอเรา ปาดรูแล้วก็ปาดเฉียงเฉียงใส่ลิ้นเข้าไปเฉียงเฉียงแหย่ลึกเข้าไปข้างในนะครับ แหย่ลึกเข้าไปข้างในเลยนี่ครับ เวลามันเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปแล้วออกไม่ได้ครับ มันจะดันตรงนี้ดันตรงนี้เข้าไปนี่ครับ เนี่ย ตรงนี้ดันดันสามารถดันขึ้นได้ครับ ดันขึ้นได้แต่ว่าตอนออกเนี่ยมันดันออกไม่ได้ครับเพราะเราเฉียงเข้าไปข้างในครับ นี่ครับ บั้งลัน นี่ก็กำลัง ทำลิ้นครับ ลิ้น อย่าลืมทำรูอากาศด้วยนะครับนี่ครับรูอากาศให้มันหายใจครับเพราะไม่งั้นปลาตื่นเช้ามาปลาตายหมดแล้ว นี่ครับบั้งลัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ